นี่คือต้นทองหลางน้ำนะครับ ซึ่งเราปลูกประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้ก็โตมาประมาณนี้ สวยมากครับ โตเร็วมากครับ สำหรับต้นนี้นะฮะ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเราปลูกสามต้นนะครับ ต้นนี้ต้นแรก นี่คือต้นที่สองนะครับ อาจจะเป็นกิ่งพันธุ์ที่เล็กนิดหนึ่ง เล็กกว่าต้นแรกนะครับ ก็โต ก็โตได้ประมาณนี้ครับ ต้นนี้ต้นที่สามครับ ที่ปลูกในวันเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็โตประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็โตประมาณนี้ครับ ใกล้เคียงกับต้นที่หนึ่งนะครับ โตขึ้นพอสมควรนะครับ งามมากเลยครับ ทองหลางน้ำครับ